ข้าวหอมมะลินะคะ มาฝากทุกคนค่ะ บรรยากาศทุ่งนาข้าวหอมมะลิค่ะ เป็นข้าวนาหวานข้าวนาปีค่ะ ก็จะมีอายุอยู่ 60 วันแล้วนะคะ ต้นข้าวของบัวผันค่ะ แปลงนาข้าวหอมมะลินะคะ ใบเขียวกำลังขึ้นเพราะว่าทำนาล่าช้านะคะ ก็จะได้ต้นข้าวที่อยู่นี่เลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำลดนะคะ น้ำลดแล้ว ก็จะมีน้ำ อยู่เหนียวเหนียวนะคะ แล้วก็จะมี ตะไคร่น้ำด้วยนะคะ มีแมงปอตอนเช้าๆบรรยากาศ หมอกหรือว่าน้ำค้างยังค้างอยู่เลยนะคะ ก็สวยงามค่ะ มีข้าวอายุ 60 วัน ข้าวก็ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้ว ช่วงแรกก็มีการ เตรียมดินนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยพร้อมไปในช่วง แรกๆนะคะ ก็มีการใส่ปุ๋ยชีวภาพนะคะ แปลงนาข้าวแปลงนี้ก็ใส่ ปุ๋ย ชีวภาพนะคะ เป็นมูลสุกรนะคะ มูลสุกรนี้ใบเขียวมากเลยค่ะ ใบเขียวตลอดเลย ต้นใหญ่ต้นอวบมากนะคะ ต้นใหญ่ต้นอวบอยู่นะคะ เป็นวิว บรรยากาศ พื้นนี้ก็ยังเป็นชื้นๆอยู่นะคะ มีตะไคร่น้ำด้วยนะคะ เป็นที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ เป็นพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ก็จะมีพืช มีหญ้าขึ้นประปรายนะคะ เป็นข้าวหอมมะลินาปีค่ะ ก็ ทำไว้เพื่อ กินนะคะ แล้วก็จำหน่ายเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนนะคะ ในการเพาะปลูกของปีถัดไปด้วยนะคะ ต้นข้าวอายุ ก็60 วันอยู่อย่างนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต้นข้าวนะคะ ก็จะ อยู่ห่างกันก็จะมีความอวบอ้วนอยู่นะคะ แต่ก็ดีนะคะ เป็นข้าวนาหวานนะคะ ช่วงนี้ก็มีแมงนะคะ บัวผันก็จะไปทำการ ใช้หมักพืช หมัก น้ำยา ชีวภาพนะคะ มาพ่นในการดูแล เป็นเชื้อรานะคะ เชื้อราแล้วก็แมลงนะคะ ก็จะดูนะคะ ดูว่า ตอนนี้มีแมลงมาแล้วนะคะ บัวผันก็จะทำการ ซ่อมแซมนาอยู่นะคะ ช่วงนี้ พอเสร็จนี้เย็นนี้นะคะ บัวผันว่าจะทำการหมักนะคะ หมัก น้ำทำเป็นธรรมชาตินะคะ ลองนะคะ ทดลองด้วยกันนะคะ ก็จะทำน้ำหมักเอาเอง ในการฆ่าเชื้อรานะคะ ก็จะ ชวนพี่น้องมาชมแล้วก็มาทำด้วยกันเลยนะคะ บัวผันก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มาชมต้นข้าว หอมมะลิ ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนเดินทาง ปลอดภัยมีความสุขนะคะ โชคดีมีชัยค่ะ